อาราธนาพระเอกพันครูนะครับ นี่คือองค์พระพุทธเมตตานะครับ ท่านทั้งหลายครับบัดนี้ได้อาราธนาอัญเชิญซึ่งองค์พระพุทธเมตตาอันได้ทำมหาพุทธาภิเษกเหนือยอดเจดีย์พุทธคยาบนบริเวณของการประดิษฐานฉัตรทองคำ เป็นการพุทธาภิเษกกลางอากาศโดยพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เดินทางมาจากทิศทั้งสี่ เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์จากไทยศรีลังกาเมียนมารวมไปถึงพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในอินเดียพุทธภูมิได้ทำประสิทธิเกิดเป็นมหาบารมีธรรมและได้บรรจุมวลสารอันศักดิ์สิทธิ์ บัดนี้องค์พระพุทธเมตตาอันปรากฏด้วยบุญญาฤทธิ์จึงได้เดินทางข้ามฟ้าข้ามทะเลมาโดยแรงกายรับใช้ของพวกเราธรรมปัญญา ได้อาสา นำกล่ององค์พระกลับมาไทยถึงสองกล่องใหญ่แล้วก็ประสิทธิบูชามาในการสนับสนุนปัจจัยเป็นต้นบุญในการเกื้อกูลบุญของยอดฉัตรทองคำ ทุกสิ่งทุกอย่างได้สำเร็จบริบูรณ์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว บัดนี้จึงรัตนาองค์พระได้มาประสิทธิ อย่างงดงามในวาระการนี้ท่านทั้งหลายนี่คือบุญและกุศลที่เราจะประกอบร่วมกัน ญาติธรรมถามว่า ร่วมร่วมยังไงส่งโอนยังไง แจ้ง inbox ได้เลยนะครับแจ้ง inbox ได้เลยกดตามลิงก์เนี่ยนะครับ ทุกอย่างให้ติดต่อผ่าน inbox เท่านั้นป้องกันมิจฉาชีพทุกกรณีนะครับ เพจนี้จะไม่ทักใครไปก่อนนะฮะให้รู้ไว้เลย ให้ทักกลับมาที่ลิงก์นี้นะฮะที่อาจารย์พิมพ์ไว้ให้สาธุการนะครับให้เข้าใจตามนี้ เอ็ม ดอท มี สแลช ไลฟ์ธรรมปัญญาครับที่นี่ที่เดียวครับ แล้วก็รอทีมงานตอบตอบกลับนะครับให้เป็นมหากุศลเพราะว่าถือว่าบุญกุศลของเราได้เต็มส่วนด้วยการร่วมมือร่วมใจกันแล้วนะครับ สาธุการครับ ท่านทั้งหลายครับ บัดนี้ดวงจิตของเราได้ประกอบด้วยบุญกุศลและความตั้งใจด้วยมหาเจตนานั้นเราจะใช้เวลานี้เป็นเวลาที่มีค่าที่สุดของชีวิตโดยการสวดมนต์เจริญภาวนาพร้อมกันครับท่านทั้งหลายตั้งจิตครับ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิมาตาปิตุคุณังวันทามิพระไตรสิกขาคุณังวันทามิด้วยความนอบน้อมสูงสุดในสิริหกประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์และพระไตรสิกขารวมลงเป็นหนึ่งประสิทธิเป็นมหาบารมีธรรมข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายด้วยความนอบน้อมบูชาต่อพระพุทธเจ้าต่อพระธรรมเจ้าต่อพระสังฆเจ้าทั้งหมดทั้งปวงขอน้อมรัตนามหาพุทธานุภาพมหาธรรมานุภาพมหาสังฆานุภาพประสิทธิรวมลงด้วยกระแสบุญกุศลอันข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประกอบไว้ดีแล้วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจทั้งการอดีตทั้งปัจจุบันทั้งอนาคตทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาบังเกิดเป็นศีลสมาธิและปัญญา เกิดเป็นกระแสบุญสว่างไสวเจิดจ้าไม่มีประมาณน้อมผสานรวมด้วยมหาไตรรัตนานุภาพนั้นเกิดเป็นมหาโพธิญาณบารมี ด้วยกระแสอันเป็นหนึ่งนี้ข้าพเจ้าขอน้อมนิมนต์อาราธนาสมเด็จพระปฐมบรมมหาพระพุทธเจ้า องค์พระพุทธสิกขีทศพลยาที่หนึ่งสมเด็จพระเจ้าองค์ปฐมโปรดเมตตาสถิตเหนือเศียรเกล้าเป็นประธานใหญ่เป็นประธานบุญเป็นประธานมงคลขอน้อมอาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์และพระไตรสิกขารวมลงเป็นหนึ่งประสิทธิเชื่อมโยงด้วยมหาบารมีธรรม ด้วยดวงจิตน้อมนำอาราธนาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าทั้งหลายในอนันตจักรวาลโปรดเมตตาเสด็จมาเป็นประธานบุญสัมพันธ์นิรมิตรวมลงทั้งหลายให้เกิดเป็นวิมานทิพย์วิมานทองวิมานแก้ววิมานธรรมครอบเหนือเศียรเกล้ากายใจจิตวิญญาณข้าพเจ้า บัดนี้เป็นการเวลาการมงคลข้าพเจ้าขอน้อมจิตสวดมนต์เจริญภาวนา <coughs> ท่านทั้งหลายน้อมจิตบูชาพระรัตนตรัยนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนะโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิธัมโมเมนะโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสังโฆเมนะโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของ ข้าพระพุทธเจ้า บัดนี้ดวงจิตของข้าพเจ้าเกิดความสะอาดสว่างสงบไม่มีประมาณข้าพเจ้าขอกล่าวนมการคาถาเป็นการนมัสการด้วยความนอบน้อมนั้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทุกท่านน้อมจิตบูชาพระโดยพร้อมเพรียงกันครับ พุทธังสรณังคัจฉามิ ขออัญเชิญพุทธเจ้าทั้งหลายโปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระอุปัชฌาย์ในการบวชจิตข้าพเจ้า ธัมมังสรณังคัจฉามิขออัญเชิญพระธรรมเจ้าทั้งหลายโปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ในการบวชจิตของข้าพเจ้า สังฆังสรณังคัจฉามิขออัญเชิญพระสังฆเจ้าพระอริยสังฆเจ้าทั้งหลายโปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระ อนุสาวนาจารย์ ในการบวชจิตของข้าพเจ้าบัดนี้ดวงจิตของข้าพเจ้าได้รับการบวชด้วยมหาไตรสรณคมเป็นจิตที่สะอาดสว่างสงบไม่มีประมาณขอนอบน้อมจิตนี้สมาทานศีล ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่าการเบียดเบียนการทำร้ายชีวิตทั้งปวง อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการลักทรัพย์ลักขโมยการคดโกงทั้งปวง กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการประพฤติผิดในกามและการหมกมุ่นในกามทั้งปวง มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดหยาบพูดเท็จพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดพูดยุยงเข้าแตกแยกพูดจาเพ้อเจ้อไร้สาระทั้งปวง สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทคือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการเสพสุราและยาเสพติดทั้งปวงดวงจิตข้าพเจ้าจึงสะอาดสว่างไสวสงบในธรรมบัดนี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล่าวจิตบูชาพระนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิข้าพเจ้าขอน้อมจิตน้อมกายน้อมวาจาใจน้อมถวายบุญกุศลนิรมิตให้พานเอกพานครูเป็นมหาอามิสบูชาเบื้องหน้าจงกลายเป็นมหาวัตถุทานน้อมนิรมิตด้วยกำลังบุญกุศลให้กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ธูปทิพย์เทียนทิพย์ผ่านใบสีทิพย์เครื่องบูชาทิพย์อันเป็นเลิศยกด้วยจิตสว่างมาเจิดแห่งการปฏิบัติบูชาขอน้อมจิตตบูชาในการนมัสการพระอรหันต์แปดทิศด้วยเถิด หันธรรมยังสารพันเยนะพุทธมังคลคาทายโย พระนามเส สัมพุทโธทิปทังเสโท นิสินโนเจวะมชิเม โกนทัญโยปุปภาภาเคจา อาคณายเย จากัสสโป สารีปุตโตจะทัก ขิเน หระติเย อุปา ลิจา ปัจฉิเมปิจะอานันโท พายัพเพจะขวัมปติ โมคคลาโนจะอุต ตะเร อีสาเนปิจะราหุโล อีเมโคมังคลาพุทธา สัพเพอิทาปฏิทิตา วันทิตาเต จะอัมเหหิสการเรหิจะปูชิตา เอเตสังอานุภาเวนะสภาโสทีภวันตุโน อิเจวะมัจจันตนามัสสะนยัง นามัสสมาโน รัตนัตตยังยัง ปุญญาภิสันทังวิปุลังอาลัตทัง ตัสสานุภาเวนะ หตันตรายโย ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมนมัสการสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประทับอยู่ท่ามกลางในพระอรหันต์ทั้งแปดทิศน้อมกราบนมัสการพระอัญญาโกณฑัญญาน้อมกราบนมัสการพระมหากัสสปะ น้อมกราบนมัสการพระสารีบุตรน้อมกราบนมัสการพระอุบาลีน้อมกราบนมัสการพระอานนท์น้อมกราบนมัสการพระขวัมปติน้อมกราบนมัสการพระมหาโมคคัลลานะน้อมกราบนมัสการพระราหุลเกิดเป็นวงแห่งมงคลเป็นอรหันต์แปดทิศเป็นดวงจิตในอริยมรรคมีองค์แปด ขอความเป็นผู้มีจิตสถิตมั่นในธรรมจงปรากฏเกิดแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอตั้งจิตขอขมากรรมท่านทั้งหลายตั้งจิตโดยพร้อมเพรียงกันครับ กาเยนะกะวาจายะวะเจตสาวา วจีมโนกายะอันใดอันข้าได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บัดนี้ข้าพเจ้าขอตั้งจิตรวมลงขอขมากรรมขออโหสิกรรมนั้น ด้วยกรรมอันประมาทพลาดพลั้งที่ได้ล่วงล้ำก้ำเกินมาในกาลอดีตก็ดีในกาลปัจจุบันก็ดีหรือในกาลใดๆก็ดีบัดนี้ข้าพเจ้าสำนึกผิดด้วยดวงจิตบริสุทธิ์ขอน้อมจิตนี้น้อมกราบสักการะขอขมากรรมทั้งปวงกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันจิจากัมมังอสันจิจากัมมังขมันตุเมอโหสิกัมมังภวตุเม กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินต่อพระรัตนตรัยไว้อีกทั้งบิดาและมารดาครูปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลาย และกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินใครๆไว้ก็ตามทั้งตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ภพชาติใดก็ดีบัดนี้ข้าพเจ้าขอน้อมขมากรรมท่านทั้งหลายได้โปรดเมตตายกโทษเว้นโทษงดโทษอดโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าโดยบริบูรณ์ แม้แต่กรรมใดๆที่ใครทำกับข้าพเจ้าไว้จะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ดีข้าพเจ้ายกอโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ไม่ติดค้างไม่ติดขัดไม่ติดกรรมใดๆไม่เป็นหนี้กรรมต่อกันขอยกถวายเป็นมหาพยทานบูชาซึ่งพระพุทธเจ้า เป็นมหาพยทานบูชาซึ่งพระธรรมเจ้าเป็นมหาพยทานบูชาซึ่งพระสังฆเจ้าจงทุกประการ ให้เกิดเป็นดวงจิตที่คิดเมตตาเป็นกัลยาณมิตรเป็นกัลยาณธรรมต่อกันด้วยอานุภาพแห่งมหาพยทานนี้ ด้วยอานิสงส์อันไม่มีประมาณแห่งมหาพยทานอันประเสริฐจงสว่างและบรรเจิดให้ข้าพเจ้าจงพ้นจากความทุกข์ความยากความลำบากความเข็ญใจความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มี คิดหวังสิ่งใดปรารถนาจะกระทำสิ่งใดด้วยกายวาจาใจในสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงมีความคล่องตัวทั้งทางโลกทางธรรมบริบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติ บริบูรณ์ด้วยทิพยสมบัติพรหมสมบัติอริยสมบัติเกิดเป็นนิพพานสมบัติสถิตมั่นในกายวาจาจิตนี้ นับแต่การนี้จนถึงการเข้าสู่พระนิพพาน นิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุท่านทั้งหลาย ตั้งจิตแผ่บุญไปพร้อมเพรียงกันครับ อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะอิทังปุญญพลัง บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ประกอบไว้ดีแล้วจงแผ่เป็นรัศมีบุญไปในไตรโลกธาตุไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณไม่มีเงื่อนไขข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมรัตนาพระฉัพพนารังสีพระรัศมีหกประการของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดเมตตาประทานประสิทธิ ในรัศมีบุญของข้าพเจ้าจงแผ่ไปให้ไพศาลในไตรโลกธาตุนี้ ท่านใดกายใดจิตใด สังขารใดภพใดภูมิใดเป็นทุกข์จงกลับเป็นสุขด้วยบุญนี้ท่านใดกายใดจิตใดสังขารใดภพใดภูมิใด วิญญาณใดเป็นสุขแล้วจงเป็นสุขยิ่งขึ้นด้วยบุญนี้ท่านใดกายใดจิตใดสังขารใดภพใดภูมิใดปรารถนาจะโมทนาสาธุการจงมีส่วนในบุญนี้ด้วยจิตอันเบิกบานทุกประการนั้นเทอญอิมินากตะปุญเยนะด้วยอานิสงส์แห่งกรรมดีที่ข้าพเจ้าได้ประกอบไปดีแล้ว ประกอบด้วยการให้ธรรมทานเป็นต้นการสนทนาธรรมเป็นต้นการสร้างวิหารทานเป็นต้นการเป็นต้นบุญต้นกุศลเป็นมหาทานบดีเกื้อกูลงานผ้าป่าการกฐินการบริจาคทรัพย์ทั้งหลายเพื่อเกื้อกูลผู้ยากไร้ดูแลพระภิกษุสงฆ์อาพาธรวมถึงการสร้างเวชกุฎีการสร้างห้องน้ำทั้งหลายเพื่อปลดทุกข์ให้แก่ผู้คนการสร้างวิหารทานเกิดเป็นที่สวดมนต์เกิดเป็นที่เจริญภาวนาเกิดเป็นหอปฏิบัติธรรมเกิดเป็นสถานของการประกอบสังฆกรรมในวัดวาอารามก็ดีการได้ร่วมสร้างมหาธาตุเจดีย์ยกยอดฉัตรทองคำบริจาคทองคำเข้าสู่คลังหลวงให้เกิดเป็นประโยชน์ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์การเกื้อกูลผู้คนทั้งหลายด้วยปัญญาธรรมและให้เขาทั้งหลายได้มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างธรรมด้วยอำนาจแห่งบุญมหาโพธิญาณอันข้าพเจ้าประกอบไว้ดีแล้วทั้งที่เอ่ยมาแล้วก็ดียังไม่ได้เอ่ยก็ดีที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จแล้วในภพชาติใดๆบัดนี้ ข้าพเจ้าผู้มีดวงจิตชื่อว่า เอ่ยนามนะครับ มีวันเดือนปีเกิดในวันที่ เอ่ยเดือนเอ่ยวันเดือนปีเกิดและปีพศนะครับ เป็นบุตรของบิดาผู้มีชื่อว่าครับเอ่ยนามบิดาครับ เป็นบุตรของมารดาผู้มีชื่อว่า มีคู่ชีวิต ที่มีชื่อว่า มีบุตรธิดา ที่มีชื่อว่า และเกิดในตระกูลฝ่ายพ่อคือนามสกุลนี้ และเกิดในตระกูลฝ่ายแม่ที่มีนามสกุลนี้ ขอผลบุญทั้งหลาย จงปรากฏเกิด แก่ผู้เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าที่มีบุญกรรมสัมพันธ์กันก็ดี ที่เป็นเครือญาติเป็นวงวานเป็นครอบครัวก็ดี เป็นพ่อแม่ในภพชาตินี้ก็ดีเป็นพ่อแม่ทุกภพทุกชาติก็ดีเป็นครูประชาอาจารย์เป็นคู่ชีวิตเป็นมิตรบริวารเป็นลูกเป็นหลานเป็นผู้มีบุญกรรมสัมพันธ์เป็นกัลยาณมิตรกันก็ดี จงได้มีส่วนในบุญนี้จงทุกประการ ด้วยผลบุญนี้ที่ข้าพเจ้า ได้เคยถวายทองคำฉาบทาบทาพระวรกายองค์พระพุทธเมตตาพระพุทธรูปองค์จริงประจำสถานตรัสรู้ ในวาระของวันวิสาขบูชาในปีล่าสุดคือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ถวายบริบูรณ์สิ้นด้วยโลหะอันสูงค่าที่สุดในโลกมนุษย์ ด้วยจิตบูชาอันสูงสุดในฐานะพุทธศาสนิกชนณจุดหมายอันเป็นที่สุดแห่งชาวพุทธทั้งโลกณจุดตรัสรู้จริงของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์นั้น ด้วยอานิสังสบริวารและอานุภาพแห่งบุญอันไพศาลจงปรากฏเกิด ให้เป็นรหัสธรรมในชีวิตข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า หากแม้นข้าพเจ้า ยังต้องมีเชื้อเกิด ยังต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร หากแม้นจะต้องเกิดในภพชาติใด ขอจงผ่านพบแต่เพียงพระพุทธศาสนา ได้พบบิดาและมารดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ เกิดในครอบครัวแห่งศีลครอบครัวแห่งธรรมมีคู่ชีวิตมิตรบริวารลูกหลานที่อยู่ในศีลในธรรม มากมายด้วยมวลหมู่กัลยาณมิตรที่เกื้อกูลในการสร้างธรรมส่งธรรมครบองค์ประกอบด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนาเป็นบุญกิริยาวัตถุสิบเป็นกุศลกรรมบทสิบทุกประการนั้นขอข้าพเจ้า จงเป็นสัมมาทิฏฐิบุคคล เจริญด้วยธนสารธรรมสารสมบัติบริบูรณ์เป็นสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เป็นเงินไหลนองเป็นทองไหลมาข้าพเจ้ามีมากล้นสำหรับสร้างบุญกุศลไม่มีประมาณ ไร้ความขัดสนจนยากทั้งทางจิตใจและทางกาย มีสุขภาพดี ทั้งภูมิชีวิตภูมิธรรม และ ภูมิคุ้มกันในร่างกาย ขอข้าพเจ้า จงเป็นผู้มีอาพาธน้อย ด้วยอานุภาพของการถวายยารักษาโรคแก่พระคีลานุปถากต่อเนื่องกันไม่มีเดือนหยุด ถวายบุญกุศลเกื้อกูลโรงพยาบาลสงฆ์เกื้อกูลพระภิกษุอาพาธ กองบุญกุศลทั้งหลาย ที่เกื้อกูลผู้ตกทุกข์ได้ยากบุญแห่งการบริจาคทรัพย์เป็นโรงพยาบาลเป็นเครื่องมือแพทย์เป็นรถพยาบาลเป็นรถกู้ชีพฉุกเฉินใดๆ เป็นบุญทั้งหลาย ที่กระทำไว้ดีแล้ว ในภพชาติมนุษย์นี้และทุกภพทุกชาติจงมาประมวลรวมตัวกัน ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีอาการ อาพาธน้อยเป็นผู้มีโรคาพยาธิเบียดเบียนน้อย ด้วยอำนาจแห่งจิตอธิษฐานอันไม่มีประมาณที่ข้าพเจ้า ได้ตั้งไว้ดีแล้วนี้ จงปรากฏเกิดมีอย่างทันเหตุทันการอัศจรรย์ทันใจ ด้วยอานิสงส์แห่งบุญกุศล จงทุกประการนั้น หากแม้นข้าพเจ้า จะอธิษฐานสิ่งใด จะประกอบกิจกรรมสิ่งใด ขอจงเป็นไปด้วยความคล่องตัว ห่างไกลจากกิเลสทั้งหลายอันประกอบด้วยโลภะโทสะโมหะ อันประกอบด้วยอวิชชา ขอข้าพเจ้าทั้งหลายจงสว่างด้วยจิตแห่งปัญญาบริบูรณ์ด้วยวิชาอันพระเจ้าทรงตรัสรู้ทั้งสามประการนั้น เกิดเป็นมหาไตรรัตนญาณอันสว่างไสวนำทางข้าพเจ้าไป อย่างถูกต้องถูกตรงถูกจริงถูกทางเสมอ ด้วยอำนาจแห่งมหาอธิษฐานนี้เทิน นิพพานะปัจจโยโหตุ นิพพานะปัจจโยโหตุนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุจงเป็นปัจจัยอันล้ำ นำสู่พระนิพพานอันเลิศเทินสาธุครับ ท่านทั้งหลายครับบริบูรณ์ด้วยการอธิษฐานวันนี้นะ ก็หลายคนเปิดฟังซ้ำได้ได้หลายๆรอบนะครับ คุณจำได้ไม่หมดก็อธิษฐานจิตตามนี้ไปนะครับ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิครูประชาอาจาริยคุณังวันทามิมาตาปิตุคุณังวันทามิพระไตรสิกขาคุณังวันทามิด้วยความนอบน้อมสูงสุดในสี่หกประการจงมาเกิดเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีดวงตาเห็นธรรมธรรมใดอันพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงรู้ทรงเห็นทรงเป็นทรงปฏิบัติทรงบรรลุข้าพเจ้าขอรู้ขอเห็นขอเป็นขอปฏิบัติขอบรรลุซึ่งธรรมนั้นทุกประการนับแต่บัดนี้จนถึงการเข้าสู่พระนิพพานนั้นเถิดสาธุสาธุสาธุครับ บริบูรณ์ทั้งสิ้นนะฮะ ก็ ครูส้มก็รังสรรค์อยู่ช่วงนี้นะแล้วก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ครูส้มจะไม่อยู่นะ อาจารย์ก็ต้อง วางแผนการในการรองรับในการออกอากาศไว้ก็ขอบพระคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างกันในเวลานี้ครับ